แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตข่าวดี มีผลแล้วนะคะ พรฏ. ลดภาษีประจำปี แท็กซี่ สามล้อ วินมอเตอร์ไซค์เหลือ 10% นาน 1 ปี ช่วยลดต้นทุนประกอบอาชีพ ลดภาระค่าใช้จ่ายนะคะ อัปเดตล่าสุดจากเพจ Facebook ไทยคู่ฟ้า และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ พรฏ. ลดภาษีประจำปีแท็กซี่ สามล้อ วินมอเตอร์ไซค์เหลือ 10% นาน 1 ปี เป็นการช่วยลดต้นทุนประกอบอาชีพ ลดภาระค่าใช้จ่ายนะคะ ข่าวดีสำหรับพี่น้องผู้ขับขี่รถรับจ้าง รถแท็กซี่ สามล้อ และวินมอเตอร์ไซค์ ล่าสุดเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา ได้เผยแพร่พระราชกฤษฎีกาลดภาษีประจำปี 2565 สำหรับรถยนต์รับจ้างและรถจักรยานยนต์สาธารณะที่ครบกำหนดเสียภาษีประจำปี ในระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 65 ถึง 30 กันยายน 66 โดยลดลงร้อยละ 90 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 9 พฤศจิกายน ก็คือวันนี้เป็นต้นไป ตัวอย่างนะคะ เช่น รถแท็กซี่น้ำหนักรถ 1,300 กิโลกรัม เดิมจัดเก็บภาษี 685 บาท ลดเหลือ 68.50 บาทต่อคัน รถแท็กซี่น้ำหนักรถ 2,000 กิโลกรัม เดิมจัดเก็บภาษี 1,000 กับอีก 60 บาท ลดเหลือ 106 บาทต่อคันนะคะ รถยนต์สามล้อรับจ้างนะคะ เดิมจัดเก็บภาษี 185 บาท ลดเหลือ 18.5 บาทต่อคัน รถจักรยานยนต์สาธารณะ เดิมจัดเก็บภาษี 100 บาท ลดเหลือ 10 บาทต่อคัน นะเป็นอีกหนึ่งมาตรการช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มผู้ขับขี่รถรับจ้างนะคะ ในการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายหลังราคาน้ำมันเชื้อเพลิง และก๊าซธรรมชาติโลกปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งส่งผลต่อต้นทุนในการประกอบอาชีพขับขี่รถสาธารณะ และอาจจะกระทบต่อผู้ใช้บริการรถสาธารณะได้ อัปเดตข่าวดี มีผลแล้วนะคะ พรฏ. ลดภาษีประจำปีแท็กซี่ สามล้อ วินมอเตอร์ไซค์เหลือ 10% นาน 1 ปี